กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากหยุดให้ FC ได้แบบหายใจหายคอนะฮะ หาตังกันนะครับไป1วันนะครับ FC นะฮะช่วงนี้ผมก็ทำพิธีนะฮะ3วันติดแล้วก็หยุดไป1คืนนะครับ FC นะฮะก็ไม่อยากหยุดบ่อยนะถ้ามีพระก็อยากจะ ทำให้ FC ได้ชมทุกวันนะครับผม วันนี้ก็เป็นการ รวมฮิตนะฮะเก่าใหม่นะรวมทั้งเหมามาใหม่ด้วยนะฮะหลายรายการเลยไม่บอกแล้วกันนะว่าไหนเหมา มาใหม่มั่งนะจะเยอะนะครับครึ่งๆเลยนะเก่าใหม่รวมกันนะครับวันนี้เอารายการละ 2,000 นะครับ FC เลือกเลยนะฮะเอารายการละ 2,000 1แถม1นะครับ FC เอาองค์ละ 2,000 1แถม1นะครับ FC ลุยกันเลยนะครับลุยกันเลยนะดูว่าวันนี้มีอะไรมารีวิว FC ชมบ้างนะครับผมนี่ดูลูกอมสำริดก่อนเลยนะ ลูกอมเป็นลูกอมแบบกึ่งเป็นพระปิดตานะ เนื้อสำริดนะฮะเนี่ยอันเนี้ยจริงๆแล้วอยู่กับผมนานมากแต่ว่า มาต่อกันหรืออะไรกันบางทียังไม่โดนใจกันนะฮะยังไม่เจอคนรักคนชอบตัวจริงนะฮะอยู่กับผมมานานมากนะถ้าไปเจออยู่ตามสนามข้างนอกนี่นะเปิดกันลูกนึงเนี่ย แบบนี้นะเนื้อสำริดอย่างนี้นะพิมพ์อย่างนี้นะเปิดกัน 4-5 พันนะครับ FC นะวันนี้เอาไปลูกละ 2,000 นะองค์ละ 2,000 เม็ดละ 2,000 แล้วจะเรียกกันนะฮะแล้วก็1แถม1นะครับ1แถม1กันไปเลยนะครับวันนี้ 2,000 1แถม1นะครับแล้วก็อันนี้เพิ่งจะไปค้นเจอนะครับนี่ฮะพระหลวงปู่สุขนะประภามณฑลรัศมีนะครับพิมพ์ฝาแฝดนะครับฝาแฝดนะสวยมากเลยนะหล่อได้สวยมากอันนี้นะครับผมแปลงข้างแทงอะไรสวยมากนะแล้วมีจานเลย FC ดูนี่นะฮะ นะครับนี่ฮะตอนแรกผมนึกว่าขายไปแล้วพอคุณค้นดูนะยังอยู่นะเนี่ยมีจานนะครับ FC นี่ฮะจานสวยเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะ เรียกว่า เป็นออกทองแดงหรือว่าทองสำริดอะไรประมาณนี้ แดงจำปาอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะสวยคมชัดลึกนะ นี่ฮะเนื้อจริงๆก็จะประมาณนี้นะ 2,000 1แถม1นะครับ FC ลุยกันเลย นะครับ แล้วก็นี่เหรียญหล่อนะ เหรียญหล่ออันนี้ก็ขะกันไปนะบางองค์ผมก็ไม่รู้ว่าเคยลงไปแล้วเปิดราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมเนี่ย เหรียญหล่อปางเนี่ย ประจำวันนะ เนี่ย ปางประจำวันนะครับ เก่าแท้ดูง่ายเนี่ยอย่างนี้นะครับ 2,000 1 แถม 1 กันไปนะครับ FC ชอบไหนก็ว่ากันไปนะครับ ชอบรายการไหนก็ว่ากันนะครับ FC นะ จอบสำริดนะจอบเล็กสำริดนะฮะ เนี่ยจอบเล็กเนื้อสำริดนะ นี่จะพิมพ์เท้ากระดกนะเก่ามากนะอันนี้ผมจำได้ว่าซื้อมาแพงมากเลยนะเนี่ยซื้อมาแพงมาก นะเนี่ยองค์ประกอบพระแท้เลยนะดู ด้านหลังเอ่ยอะไรเอ่ยนะเดี๋ยวจบคลิปนี้ไม่โดนกันนี่ผมจะมาเปิดสัก 5,000 นะเพราะจำได้ว่าซื้อมา 3,000 เนี่ยอันนี้จำได้แม่นเลยนะ เนี่ย จอบเล็กนะ บางคนอาจจะตีห้วยเขมนะแต่ผมว่าบางคานแต่เขาหล่อแบบ หล่อไม่สวยหล่อไม่เต็มนะ เนื้อออกสำริดเลยนะครับนี่ฮะ เปิดหมื่นนี่ก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะองค์ประกอบของพระอย่างนี้ต้องส่องนะฮะ ซื้อมาแพงนะซื้อมา 3,000 จำได้เลยนะเคยเปิด 7-8,000 นะกาจะขายสัก 4,000 5,000 อะไรไม่โดนกันนะครับ FC อ่ะวันนี้เอามาโปรพิเศษมาถึงหน้าพระนะครับผมนะฮะ แล้วก็จอบอันนี้นะโอ้โหวันนั้นเนี่ยผมเบอร์ไม่รู้ผมเบอร์ยังไงถามกันมาเยอะผมไปบอกว่าปิดแล้วเฉย นะมาดูเอ้ายังอยู่ผมงงตัวเองมากเลยเนี่ย นะฮะ เนี่ยจอบเล็กเนี่ยเนื้อโลหะทองผสมตรงนี้นะสภาพใช้นะแกะออกจากกรอบนะเนี่ย งงนะ FC ถามมากันเยอะเลยว่าจะปิดจะเอานะผมบอกปิดไปแล้วผมก็ยังงงอยู่ผมงงผมคิดว่าปิดไปได้ยังไง ผมไปเผลอขีดแดง นะฮะเนี่ย FC โทษทีนะฮะขอโทษอย่างมากเลยนะฮะมาเจอเอ้ายังอยู่ นะครับ เนี่ย แล้วนี้นี่โอ้โหยอมเลย ซื้อมาเกือบ 2,000 นะถ้าแท้ดูง่ายหลวงปู่ภูนะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนี่แท้ดูง่ายชัดเจนนะสวยๆนี่ก็เหยียบแสนนะ 5-6 หมื่นต้องมีสวยๆนะแต่ในสภาพเนี้ยเนี่ยผมซื้อมาเกือบ 2,000 นะครับเนี่ยเอาไปใช้พุทธคุณนะครับ FC เอา 2,000 1 แถม 1 นะถั่วเฉลี่ยองค์ละ 1,000 เองนะครับ FC นะแท้ดูง่ายเลยนะแท้ดูง่ายสบายตาปูภูนะวัดท่าล่อนะครับผม นะ ก็นี่เบี้ยแก้นะไม่รู้ เกจิอาจารย์นี่โอ้รักเก่านะทองเก่านะ ไม่รู้เกจิอาจจะไม่ได้แบบเก่าลึกขนาดแบบ นั่นนะแต่เกจิยุคหลังๆเนี่ยเขาก็มีแบบดังหลายหลายเกจิอาจารย์นะเนี่ยแม่นๆเลยนะ แบบนั้นแน่นๆขยันนั้นเลยอันนี้ผมก็ซื้อมา1,000 กว่า นะครับซื้อมา1,000 กว่า เนี่ย นะเบี้ย ซื้อพี่เล็กสุพรรณมานะลูกนี้นะดูทองเก่าอย่างข้าราชการเลยนะนี่พระ เบี้ยเขาสวยเดิมอ่ะอาจจะเป็นแบบเกจิดังๆยุคเก่าก็ได้แต่เขาเก็บไว้ดีไง นะครับเก็บไว้ดีนะฮะเนี่ยเอา 2,000 1 แถม 1นะครับวันนี้ นะแล้วก็เนี่ยพิมพ์นิยม โอ้โหนะ องค์นี้นะพิมพ์นิยม น่าจะนิยม A อ่ะเนี่ยไม่มีมือรองนะไม่มีมือรองนะอาจารย์พระอินทร์เขาอยู่ตรงนี้นะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะเนี่ย เนื้อหาความหล่อเก่าเนี่ยสุดๆเลยนะเนี่ยดูเม็ดลงเม็ดแร่นะ FC นะ ขยายดูนะเนี่ย ดูแร่นะ เนี่ย นะพระอย่างนี้ต้องเปิด 7,000 8,000 นะแต่วันนี้ผมเปิดเนี่ยดูดิใต้ฐานนะ เนี่ยท่อเนี่ยยังแบบเนี่ย ท่อยังนูนอยู่คือแบบขอบเนี่ยเขาจะเสมอตรงนี้นะส่วนสูงตรงนี้นะอันนี้คือตะไบไปเนี่ย ไม่สุดนะครับเนี่ย ตะไบไม่สุดท่อใหญ่ตามตำรานะคือถ้าตะไบไปสุดเนี่ยนะจะเกิดหลุม เห็นหลุมนะนี่ก็ยังเห็นหลุมอยู่นะ ขอบตามเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าเป็นจุดตายของใต้ฐานเลยของพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเลยนะครับผม ปกติเปิด 7-8 พันนะเนี่ยหน้าใหม่วงการเลยนะครับ เอาไป 2,000 1 แถม 1นะครับวันนี้นะฮะ 2,000 1 แถม 1นะฮะแล้วก็อันนี้นะ เคยลงไปแล้วทีหนึ่งอันนี้มือรองนะพิมพ์มือรองนะครับผม จำได้ว่าซื้อมาจากกำแพงนะเนี่ยซื้อน้องคนหนึ่งที่อยู่เชียงใหม่มาสภาพใช้นะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับพิมพ์นิยมมือรองนะนี่ ดูเนื้อดิอร่อยอร่อยนะ ดูเนื้อดิสภาพแบบนี้เขาจะยิบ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 นะโดนเหงื่อนะโดนเหงื่อนะครับเนี่ยเลี่ยมใช้เปิดหน้าเปิดหลังนะนี่ นะครับ 2,000 1 แถม 1เลยนะครับ FC ไม่ต้องคิดอะไรกันมากเลย นะฮะวันนี้ซื้อแล้วเหมือนได้เปล่านะครับซื้อแล้วเหมือนได้เปล่านะฮะ แล้วก็มาถึงอันนี้โอ้โหอันนี้มาเป็น เนื้อชินหรือเนื้อสำริดอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นพระเขาบอกเป็นพระหลวงพ่อเนียม บอกเป็นหลวงพ่อเนียม นะเนี่ย หลวงพ่อเนียมนะเนี่ย เนื้อออกสำริดนะ FC เนี่ยไม่รู้เขาจะมีหรือเปล่านะครับผม นี่เป็นพระพุทธบอกเป็นหลวงพ่อเนียมนะ เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วซื้อมาเท่าไหร่นะแต่เกินพันอยู่แล้วนะอาจจะเกินพันถึง 2,000 ด้วยนะฮะเนี่ยพระอย่างนี้ไม่มีใครขายให้ถูกหรอกครับนะฮะ เนี่ย นะ เอาไป เนี่ย 2,000 นะ FC นะ แล้วก็1 แถม 1นะครับผมเลือกได้เลยนะฮะองค์เดียวก็ 2,000 นะฮะ2 องค์ก็ 2,000 นะครับนี่พิมพ์นิยมในตำนานนะพิมพ์นิยม มือรองหนัก2 บาทนะฮะ เนี่ย เนื้อเรียกว่าโอ้โหสุดๆเลยนะอมเขียวนะอมเขียวนะดูในโลกระแสโลหะนะครับผมเนี่ยดูใต้ฐานนี้จบเลยนะใต้ฐานนี้พระแท้ดูง่ายนะ พิมพ์ ในตำนานเลยนะ เหมือนกับพิมพ์ในพระอุโบสถอะนะเนี่ยนะไม่ใช่ในอุโบสถนะใน เขาเรียกว่าในวิหารหลวงพ่อเงินเก่าอ่ะนะมีพิมพ์นี้อยู่นะครับเนี่ยมีฟันนะฮะ นี่นะฮะ จะเครื่องหน่อยนะ เนี่ยนะเป็นพระเก่าแท้ทันยุคหลวงพ่อเงินเลยนะครับผม เนี่ยอาจจะไม่ได้พิมพ์แบบสากลนิยมอะไรแบบราคาหลักล้านนะ แต่สมัยก่อนนี้เขาเล่นกันอย่างนี้นะเขาเล่นกันที่ความเก่านะเล่นกันที่ความเก่ายังไม่ได้กำหนดพิมพ์อะไรอ่ะเนื้อหาอย่างทันยุคนะครับผมของใช้ได้สบายใจนะครับผม นะฮะ มาถึงอันนี้พิมพ์มือรอง บางคานโอ้โหนี่พิมพ์แบบ ช่วงหนึ่งเคยฮอตฮิตอยู่ตอนหนึ่งนะผมมีมาเท่าไหร่ไม่เคยเหลือเลยพิมพ์นี้หน้านี้นะครับผม นะฮะพิมพ์นี้แล้วองค์นี้ก็ฟิตมาแพงเลยผมซื้อมาน่าจะเกือบ 4,000 องค์นี้นะครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมมือรองนะฮะเนี่ยหน้านี้นะฮะ เคยลงเป็นองค์ดาราเลยนะฮะเนี่ย นะเอามาดึงหน้าพระนะครับ FC นะพระอย่างนี้ต้องรอเวลานะเปิด 7,000 8,000 หมื่นอะไรเงี้ยรอเวลานะครับแต่ถ้า วันนี้นะซื้อกันง่ายขายกันจบก็เอาไปองค์ละ 2,000 นะแล้วก็1แถม1ด้วยนะครับ FC นะ พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมนะครับมือรองนะฮะ มีมือรองแล้วก็ต้องมา พิมพ์นิยม A นะ ฮะนิยม A นะครับผมอันนี้จะค่อนข้างแบบองค์เล็กคล้ายๆเกือบจะ1บาทเลยนะฮะเกือบจะ1บาทเลยก้ำกึ่งเลยนะครับผมนี่ฮะ เนื้อเขียวนะฮะเนี่ยเป็นพิมพ์นิยม A นะฮะเนี่ยจะมีตาพระอินทร์ ตรงนี้เห็นลางๆนิดๆหน่อยๆนะ ไม่แน่นะคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นก็ได้แต่ผมจินตนาการไง นะอันนี้นะเขาไม่ชัดหรอกนะแต่เขาไม่มือหรอกเขาต้องมีตาพระอินทร์ตรงนี้นะแต่นี่เขาหล่อแบบไม่เต็มนะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหดูตะไบเลย ใต้ฐานกิฟเลยนะครับ FC นะ เอาของเรียกว่าเคยเปิด 5,000 6,000 7,000 8,000 เอามาโปรให้นะครับ FC นะ 2,000 1แถม1นะครับแล้วก็อันนี้ก็เพิ่งจะลงไปเนี่ย นะครับเนี่ยวันนั้นมาต่อ 2,000 ผมไม่ขายนี่นะเปิด 5,000 เนี่ยนะวันนี้เอามา 2,000 1แถม1ไปเลยนะนี่เป็นไงล่ะฮะ FC เนี่ยพิมพ์ขี้ตา5ชายนะเนื้อหาสุดติ่งกระดิ่งแมวนะสุดยอดของความน่ารัก เลยนะ นี่ฮะ นี่ขยายดูกันแบบไม่ต้องมีกั๊กนะฮะ นี่หรือใต้ฐานนะเนี่ย นี่ นะ เนี่ย พิมพ์ขี้ตา5ชายนะ รอแบบสุดคลาสสิกนะครับผมเอาไป 2,000 1แถม1นะครับ ถัดมานะครับ3ชายพิมพ์ขี้ตา3ชายนะครับผมเนี่ยพิมพ์ขี้ตา3ชายหรือว่าจะตีเป็นพิมพ์ขี้ตากุเจบีก็ได้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับเนี่ยดูใต้ฐานเนี่ยใต้ฐานเอกลักษณ์เขาเลยกุเจบีใต้ฐานเขาจะเป็นอย่างนี้นะแต่องค์เขาจะย่อมกว่าที่เห็นทั่วไปนะแต่พระเขาคมนะพระเขาคมนะพระเขาคมชัดลึกนะนี่ปฏิเสธความแท้ไม่ได้เลยนะพระคมชัดลึกเนื้อหาเก่าทันยุคนะครับผมนะฮะบางคนก็อาจจะไปตีบางคานก็ได้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะแต่ก้นเนี่ยเขาไปทาง กุเจดีนะ นะฮะเนี่ยต้นมาไปทางใต้ฐานทางกุเจดีนะครับ เนี่ยคือเขาแยกกันจริงๆกุเจดีก็คือบางคานนั่นแหละนะกุเจดีบางคานนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาแยกกันว่านี่กุพิมพ์นี้กุเจดีอันนี้เป็นพิมพ์แบบมาตรฐานบางคานนะอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่กุเจดีเนี่ยเขาจะใหญ่นะมีความโตนะ ใหญ่กว่านั้นนะแต่องค์นี้เขาย่อมนะเขาย่อมนะครับผมแล้วนี่ก็สามชายเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นสามชายเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้สามชายบางคานนะเนื้อออกจะแบบเนี่ยออก อมแดงนะ แดงโลกแดงมันเทศเลยแดงมันเทศแล้วก็สุดคลาสสิกเลยหล่อไม่เต็มนะหล่อไม่เต็มนะเนี่ยหล่อไม่เต็มนะครับ เนี่ย หล่อไม่เต็มนะ เนี่ยนะเนี่ย นี่บางคาเลยนะครับเนี่ย สามชายบางคาเลยนะ นี่ นะหล่อไม่เต็มสุดคลาสสิกนะ 2,000 1แถม1นะฮะ องค์เดียวก็ 2,000 นะ องค์เดียวก็ 2,000 นะครับ จากนั้นเหนื่อยเนาะ FC เนาะพูดไปเรื่อยๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะ มาดูพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะผิวแบบมันเทศผิวพระราชการเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วไปค้นเจอนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์กระดองกดนะกระดองกดเขาใช้แบบตุ๊ตุกดกดกดแล้วเป็นกระดองนะถ้ากระดองขุดเขาจะปั้นขึ้นรูปแล้วก็ขุดโดรอบผสมกันกับการปั้นแล้วก็จะขึ้นเป็นตุ่มๆนะแต่นี้เรื่องกดนะ กดนะครับผมนี่ฮะหล่อช่อนี่ชัดเจนเลยนะครับนี่ นะฮะ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ นี่นะ นะผิวเรียกว่าโอ้โหแดงได้ใจเลยนะฮะ 2,000 1แถม1นะครับผม ก็อันนี้นะฮะซื้อมา 2,000 นี่นะ2,000 กว่านะครับอยากจะขายสัก 3,000 นะไม่เป็นไรนะวันนี้เอามาผสมปนเปกันนะ นี่ฮะดูเนื้อเนี่ยขยายดูเนื้อนะความเก่านะครับ FC เนี่ย ดูเนื้อนะ ดูความเก่ากันก่อนนะฮะนี่ดูความเก่ากันก่อน ไม่ต้องมีกักเลยนะความแห้งความเก่าเนี่ย นะหล่อโบราณหรือดูตะไบความหยาบนะ เนี่ยดูความหยาบของตะไบนะ เก่าเนี่ย พระเขาอาจจะไม่ได้แบบสวยคมเด้งนะแต่ส่วนตัวผมนะ รอโบราณอย่างเงี้ยเนื้อหาเมืองนี้ไม่แท้มันจะว่ายังไงแล้วนะสวยเดิมนะนี่นะ เนี่ยเราก็อาศัยซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะ รักชอบนะองค์ละ 2,000 1แถม1ว่ากันไป นะครับ FC นะฮะ องค์นี้เป็น เมฆสิทธิ์นะ ผมซื้อมาผมดูเป็นเมฆสิทธิ์นะเขาจะเขียวนะ เนี่ย อันนี้ซื้อรวมๆมาเอาไหนไม่รู้นะไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะเปิดสัก 5,000 องค์นี้นะไม่เป็นไรนะก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนพระอุปคุตนะแล้วใต้ฐานมีจานด้วยนะครับ เนี่ย ใต้ฐานมีจานเนี่ยออกเนี่ย ผมดูยังไงก็เป็นเมฆสิทธิ์ตรงนี้เขาเขียวนะตัวจริงเขาจะเขียวนะเนี่ย เนี่ย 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 เอา 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะครับ ก็หลวงพ่อเดิมนะฮะโอ้โหซื้อมาแพงแน่นอนนะอยากจะพูดเลยตรงนี้นะครับเอา จางเหลจะเอามาลงรายการนี้ดีไหมนะคลิปนี้ดีไหมนะเพราะว่าซื้อมาแพง ไม่เป็นไรโปรกันไปนะครับ FC นะฮะ เนี่ย พอเดิมนะฮะ ใครที่ถามอยู่นั้นโอ้โหนะวันนี้หวานเลยนะ วันนี้หวานหมูเลยนะนี่เอาไปเลยนะ FC นะ 2,000 1 แถม 1นะครับ องค์ละ 2,000 1 แถม 1วันนี้ย้ำกันบ่อยๆนะครับ มากหน่อยนะแล้วก็นี่นะ พอเงินเนื้อสำริดนะเอาไปเลยนะพิมพ์นิยม นะพิมพ์นิยมนะเนื้อสำริดนะครับผมพระแท้ดูง่ายๆเลยนะเนื้อเก่าเนื้อโหดขนาดนี้โอ้โหไม่แท้ไม่ช่วยยังไงแล้วนะครับ FC นะครับนะ ไม่เป็นไรนะเอาโปนไปหรือเอามาดึงหน้าพระนะครับ FC นี่นะ เนื้อสำริดนะครับเนี่ย เนื้อออกสำริดเนี่ยพิมพ์ประกบนะ ประกบหน้าหลังนะรอยเนี่ย รอแบบโบราณได้ สะใจมากนะครับ FC นี่นะ นี่ 2,000 1 แถม 1นะครับ นี่แล้วก็หลวงปู่ทวดเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะเพิ่งได้มานะครับผมมีได้มา2องค์เนื้อแดงกับเนื้อเหลืองนะเนี่ย ไม่รู้ปีไหนละผมก็ตี05อะไรไปนู่นแหละนะครับเนี่ยเก่ามากก็ไปหล่อโบราณ นะครับเนี่ย ทองแดงอะทองแดงเถื่อนเลยนะเนื้อก็หลวงปู่สุขเลยนะ ทองแดงเถื่อนเลยนะเนี่ย หลวงปู่ทวดนะฮะ เนี่ย คู่กันเลยนะ ซื้อมาก็ อันนี้ตีรวมไงเหมารวมมานะครับ FC นะฮะ เนี่ยเอาไปเลย 2,000 1 แถม 1โอ้โหแป๊บแป๊บปั๊บในเวลาจะ20 นาทีแล้วนี่อันนี้สภาพใช้หน่อย นะครับนี่สภาพใช้หน่อย เนี่ยพระหลายๆองค์นี่เหมาบ้านเซียนยุคเก่าที่เขาแบบเลิกเล่นพระไปแล้วนะครับ FC อ้าวนี่มีโอ้เพิ่งเห็นนะเพิ่งสังเกตนะผมยังไม่ได้ดูดีเลยนะมีตอก05หลังด้วยนะโอ้โหเสียดายนะเอาไม่เป็นไร นะครับ FC มาถึงขั้นนี้แล้วเอาไปเลยนะครับผม 2,000 1 แถม 1นะ 2,000 1 แถม 1นี่ ตอกข้างหลังด้วยนะ เหนื่อย เนาะ FC เวลารีบๆไปอย่างไรผมก็ไม่อยากให้เวลามันแบบ ล่วงเลยไปเยอะนะครับ FC นะฮะ เนี่ยแต่ช่วงเวลาที่ FC จะดูดีที่สุดก็คือช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะ2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะช่วงนี้ FC จะดูกันดีนะครับผม นะก็จะได้แบบพบกันกลางทางระหว่างFC ที่อยู่ต่างประเทศกับ ที่อยู่เมืองไทยนะช่วงเวลาที่นะช่วงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกเช่นเคยนะฮะจะพยายามที่จะไม่ให้หยุดนะแต่ว่าอาจจะ3 วันหยุดทีหนึ่ง2 วันหยุดทีหนึ่งเพราะว่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับ FC ก็จะพยายามที่จะหาพระมาให้ FC ได้ชมทุกวันนะครับผมพระใหม่ๆนะครับ FC นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปหรือ add ไลน์ที่ สแกน QR Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ